สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาแล้วครับบ่าวแบงค์ลูกอีสานนะครับบ่าวแบงค์สารคามนะครับ กับทางช่อง YouTube นะครับบ่าวแบงค์สารคามนะครับมาแล้วครับ เนี่ยครับ วันนี้ออกมานานะครับ ออกมานามาทำภารกิจนะครับ ภารกิจที่เหลือทุกวันนะครับ ยังไม่ได้เอาข้าวขึ้นนะครับ ก็ออกมาดูวัวก่อนนะครับ มาดูวัวนะครับที่นาครับ เอาวัวออกจากคอกเนาะมาที่นานะครับ เนี่ยครับ เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ เหลือแต่ตากให้แห้งนะครับ แล้วก็เข้าเอาเข้าไปไว้บ้าน เนี่ยครับ ก็ออกมาอยู่นานะครับ ก็ออกมาดูวัวด้วยครับวัวตัวหนึ่งกำลังจะออกลูกนะครับนี่ครับกับ มานามาดูวัวเอาวัวออกจากคอกนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้กำลังจะออกนมก็เริ่มคัดแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะออกวันไหนเนาะผมก็เลยได้ออกมาดูหน่อยครับรอดูไปเรื่อยๆครับ วันนี้ดูว่ามันเหมือนจะไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่เนาะผมกลัวมันจะออกก็เลยออกมานามาดูมันด้วย เนี่ยครับกับภารกิจที่เราอยู่บ้านเนาะใช้ชีวิตธรรมชาติอยู่บ้านนะครับ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเรียบง่ายสุขสบายนะครับ อยู่นาอยู่บ้าน มันก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ชีวิตอยู่แบบเรียบแบบง่าย ๆนะครับ หาอยู่หากินแบบง่าย ๆนะครับ ตามแถบภาคอีสานนะครับ เนี่ยครับ พี่น้องชาวอีสานทุกคนก็คงจะรู้ดีครับ ว่าเวลากลับบ้านทีนึงมันมีความสุขแค่ไหนนะครับ ที่ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับแต่พี่น้องไกลๆที่อยู่ทางไกลนะครับ ที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดเนาะน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับก็เห็นคลิปวิดีโอผมแล้วก็ คงจะอดคิดถึงบ้านไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ผมก็มานานะครับ เพราะว่าตากข้าวไว้อยู่ที่นาด้วยข้างในสวนนี่นะครับ เพราะว่าทุกคืนผมก็มานอนอยู่นี่นะครับ เนี่ยครับ เมื่อคืนก็มาได้มานอนอยู่นี่นะครับ เนี่ยเต็นท์นะครับ มานอนเฝ้าข้าวเนาะเอาตากไว้ในสวนนะครับ วันนั้นไปอยู่ที่บ้านก็ เอาเข้าไปบ้านหมดแล้วมันมันหนาเกินไปนะข้าวข้าวนะครับ มันหนาก็คือว่าเราก็ต้องเอามาตากไว้ที่นาด้วยเนาะเนี่ยครับ ก็เอามาตากไว้ที่นาด้วยตอนเช้าก็เราก็ออกมานาเอาวัวออกจากคอกก็ต้องมาคายขี้ผ้าที่ที่ม้วนไว้เก็บไว้นะครับ ออกมาเอามาตากรอให้เขาแห้งนะครับรอให้ข้าวแห้งนะครับ เนี่ยครับ ก็มานอนอยู่เนี่ยแหละครับสองคืนสามคืนแล้วครับตั้งแต่ที่เกี่ยวมาก็ก่อกองไฟไว้ด้วยตอนคืนบรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะครับ ผมจะบอกให้ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าบรรยากาศแบบนี้มันเป็นแบบไหน นอกจากพี่น้องชาวอีสานทุกคนที่รู้กันดีนะครับ ว่าการมานอนอยู่นานะครับกางเต็นท์แบบนี้ด้วยอากาศเย็นๆตอนคืนนะครับ หน้าหนาวนี่ผมบอกได้เลยบรรยากาศนี่เทียบเท่ากับภาคเหนือเลย ไม่แพ้ภาคเหนือ ที่บนดอยหรือว่าอะไรครับ อากาศเย็นเจี๊ยบครับผ้าห่มนี่ไม่เคยขาดนะครับ ขาดไม่ได้ผ้าห่มเนี่ยครับก็มาตากอยู่นาด้วยเนาะเนี่ยครับ เนี่ยข้าวเอามาตากอยู่นาผมก็รอให้พวกนี้แห้งเนาะแล้วผมก็ค่อยเอาเข้าบ้านเนาะเพราะว่าต้องกรอกใส่กระสอบแล้วก็เอาเข้าไปในบ้านนะครับ เนี่ยครับก็ต้องเกลี่ยข้าวเกลี่ยอะไรกันไปนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับกับบรรยากาศท้องทุ่งนาแบบนี้ในสวนนะครับผมตากไว้ในสวนนะครับ นะครับบรรยากาศ ธรรมชาติไหมครับท่านผู้ชม ผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานทุกคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็ ขอให้มีความสุขนะครับขอให้มีความสุขกับการทำงานจากบ่าวแบงค์สารคามนะครับ ผมก็ ลงคลิปมาให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศ เฉยๆเนาะก็ไม่ได้ ว่าจะมาถ่ายอะไรมากมายครับคลิปนี้ก็ถ่ายมาให้ดู วิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับชนบทถึงหน้าทำนาเราก็ทำนานะครับถึงหน้าเกี่ยวข้าวเราก็เกี่ยวข้าวหน้าฝนหาปูหาปลาหากบหาเขียดหาอึ่ง หาเห็ดไปนะครับเนี่ยครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาลมเย็นๆสบายอย่างเงี้ยครับ ลมเย็นสบายอย่างเงี้ยโยกๆอย่างเงี้ยนะครับ กลางคืนนี่อากาศเย็นมากเลยครับอยู่ที่นาผมแต่ไม่รู้ว่าทางอื่นจะอากาศเย็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ นะครับ เราอยู่บ้านเราใช้ชีวิตแบบง่ายๆเนาะไม่ต้องไป ซีเรียสกับเรื่องงานไม่ต้องไปเครียดกับเรื่องงานนะครับ เป็นลูกน้องเขาเนาะ เป็นลูกน้องเขา บางทีบางครั้งเขา เจ้านายบางทีบางครั้งเขาก็ ดีอะครับแต่เป็นบางโรงงานส่วนมากเราก็ทำงานให้เขาเฉยๆเราก็ไม่ได้ ไปซีเรียสอะไรเขาอย่างตัวผมทำงานทุกวันผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าผมยังไงผมก็รู้อยู่แล้ว สักสักวันหนึ่งเราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมมันไม่มีหรอกคนไหนที่จะอยู่ได้ยันแก่ยันเฒ่าอยู่ที่โรงงาน เขาไม่เอาเราหรอกครับเราในเมื่อเราทำงานให้เขาได้อยู่ตอนนี้เขาก็เอาเราแหละ แต่ในเมื่อเราทำงานให้เขาไม่ได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละครับ ผมบอกได้เลยไม่มีโรงงานไหนเขาอยากจะเอาไว้หรอกครับ ครับเนี่ยครับ เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผมก็ถ่ายบรรยากาศธรรมชาติตามท้องทุ่งนามาให้ท่านผู้ชมชมเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับเนี่ยครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาชมบรรยากาศธรรมชาติช่วงเช้า อากาศหมอกลงๆแบบอากาศเย็นสบายเนาะผมก็จะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมชมฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามรับชมได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ บ่าวแบงค์สารคามนะครับท่านผู้ชมชมไปได้กดไปได้เลยนะครับ ชมคลิปต่างๆที่ผมลงไว้ได้เลยนะครับในช่อง YouTube บ่าวแบงค์สารคามนะครับพิมพ์กดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ Facebook ทางช่องนี้เลยครับ นะครับนี่ครับ บรรยากาศธรรมชาติสวยๆแบบนี้เนาะ วันนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม